หรือเอาไว้ไต่ออกไป <laughs> เอ้ามาพาไม่เฮียมาบ่ฮอดบ่แม่นติเฮ้ย
แต่ก็แล้วปีด ปีดเลย
ฮะ
ปีด
ปิดดิ
ถูกต้อง
ไหนพี่เปิดช่องพี่
สบายดีพี่น้อง
สบายดีครับพี่น้อง
สบายดีตอนแรงๆยามแรงๆ
ตอนนี้กำลังแอมกับเคยเถ่าเพื่อน
เมื่อที่สามเมื่อนี้ ซ่อมแซงของเก่า ซ่อมแซมเถียงเก่าพี่น้อง
ตัดไม้แดงจะมันม่วน
เถียงเห็ดอย่างดีเนาะ เถียงเห็ดอย่างดีแต่มีคนขี้โหดสามาน คนใจบาป มาจูดพี่น้องเลย ก็เลย ได้สอบใหม่
ตัดไม้แดงพ่อพี่น้อง
เสียเงินอีก
แต่มันมันม่วนตัดไม้แดงไง
แต่ว่าเที่ยงบ่งามคือเก่าดอกหาเก็บไม้เศษ ไม้เรือนี่แหละส่วนไม้ไผ่ไม้เรือไผ่ไม้ก็เอามา อิดปะต่อกัน เห็ดพอได้อยู่พี่น้องเอ้ยผู้ห่างๆยังหิงปีกแป้นปีกไม้อยู่ไสบ่จักเก็บมา แถวหัวแถวห้าว แถวหัวพวกก็ไปเอาปีกหนึ่งแล้วก็นี่แหละ หาเบิ่งไม้ ที่มันยังพอใส่ได้มันเรือ นี่นะเฮ้ยปีกตัวนี้ก็เอาขึ้นแล้วนะเฮ้ยนี่ ปะ มาแล้วปีกไม้แดงแล้วนี่เอาเลย เฮ้ยข่อยสิย่อซอยดอกตัวนี้นะ เฮ้ยมันเบาได้สองอันนี่ ให้เท่า ดึงขึ้นเฮาส่งขึ้นไป เฮ้ยสองปีกสามปีกเงือพ่อเองว่ะ เนี่ยนี่ ก็เลยเป็นอันหยุ่งอันยากอันสออันสนเคยถามว่าอันเก่ามาเห็ดใหม่คันมีแต่เครื่องใหม่เห็ดง่าย อันนี้เครื่องปฏิปต่อ เพื่อสิลงโต อากาศก็ฮ้อนฮ้อนพี่น้อง
นี่น่าจะมีหมักงานใหม่อย่างนั้นนี่เลย ต้องถอดมาถอนมางัดมาแงะ
โอ้ยบ่มักกะทำใจซะ ป้านว่าสิมีงานเล็กตลอดนี่
สบายดีพี่น้องสบายดีบายดู
โอ้
อันนี้อ้อมมาใส่สบายนี่ติ
เอาเอาส่งไปใส่ให้น้องก่อน
เห็นป่ะ ติตีออกเลย
ปีนก่อนเด้อ เออสบายดีแล้วใส่กางเกงก่อนจังมาสบายดีนะ
ยังบ่พอนะ
โอ้นบมือสบายดีสบายดีใส่ส่งก่อนลูกบัดเอ้ย มาเด้อมาเด้อมาสบายดีเด้อบาทนี่ มานุ่งส่งแล้วแหละ ใส่ บายดีบายดีอยู่ เอาระวังระวังอย่าแล่นเข้ามาหาใหม่ไรนะสังกะสีสิบาทอ่ะสบายดี
บายดี
สบายดี สบายดีอีก
One two three
ฮัลโหล
four five six
ฮัลโหลอ่ะฮัลโหล
เอา
มันสิบาทตีนไปใส่เกิบแน่
อะไร อะไร
อีหยังอะไร
อะไร อะไร
อีหยังอะไร
อะไร
อะไรนึกแมงขี้หน้าตึก
อะไร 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 ไม่เอ้ยนี่นางแบบ
ระวังนะลูก เหยียบตะปูได้นานๆนะเกิบกับบ่ใส่ ดุกเดืองดางอะดุกเดืองดางมันฮักเด้อเอาดุกเดืองดาง เดืองดางเดืองดางเดืองดาง เอ้า ดุกเดืองดาง ตึง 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 เอ้า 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 เอ้าโอ้ยมันตีหำแล้วบ่ฮะ เอ้า เอ้า อากาศก็ฮ้อนฮ้อน หนาจนไหมเบิด
อย่าใช้
นี่แหละเอาไปใส่
อย่าเอา อย่า
มันนอนได้อยู่บ่เปนี่ฮะ จะขาดอยู่บ่ ถึงขันแอมผา พากระพามาเหียปีนี้ราคา ร้อยสามสิบบ่เฮ้ย ร้อยสามสิบต่อแผ่น หน้าซาแพงกับใกล้ใกล้บ้าน ถ้าแม่นว่าบ้านอยู่ประมาณบ้านน้องนกผูกนี่ คือสีไข่นะเฮ้ย ต่อข้ามไปนี่ขี่รถเขาเมื่อนี่จะเป็นบ้านน้องนกผูกพี่น้องต่อไปกับบ้านน้องแต่ บ้านน้องแต่จังบ้าน บ้านซาแพงบ้านนี้ ก็มีเฮือนชาวบ้านน้องนกผูกโอเค
โอ้ยเมื่อย โอ้ย
คันมีไฟผ้านี่อยากมาปลูกเฮือนอยู่นาอยู่ มันจะเสียบ่ได้เที่ยวไกลจะสิได้อยู่นาเลย
เป็นไง
มีเงินซื้อโซลาร์เซลล์
โซลาร์เซลล์โอ้ย มันออกมาใหม่บ่ดี
ดีแต่ว่ามีเงิน
อันนี้ห้วยถ้าแม่นดึงไฟผ้ามานี่ระดับสองหมื่นกว่าบ่จัก
ไกลอยู่บ่
แต่บ้านนาการลงมานี่
สถานการณ์เนี้ย
เสียเงินให้มันอีกทุกเดือนทุกเดือน
เออ
โซลาร์เซลล์ มาติดตั้งปุ๊บเดือนหนึ่งก็บ่ได้เสีย เป็นปีก็บ่ได้เสียค่าไฟมัน
มันว่าบอดีปานนั่นเลยเฮ้ยโซลาร์เซลล์นะ
โอ้ยของเก่าเขามงแล้วซื้อมาเป็นปีแล้ว
มันมันตายได้มันบ่คือไฟฟ้าได้
มันคือมีปัญหา
บอสเอาเกิบมาใส่นะลูก
ขนาดไฟฟ้ายังตายเนาะ
ตายดูบ่ยังตายดูบ่
เออยังตายดู ลมแห้งมากกระดับ ห้อนร้ายกระดับ
อีละไปลิ้นหมักเหลืองหลางน้องๆนะไปไปห้องอยู่นะอีละ
ฝนตกกะดับ
ฝนตก
แม่
ไป
แห้งกระดับ
ที่มันเรื่องด่าง
ไป
เบิ่งดูสาร
ไปลิ้นเป็นหมู่น้อง
เรื่องด่าง
เออหมักเดืองด่างนั่น
ว่า
ไปโห
เสียงฟ้าห้องแห้งกระดับ
มันตื่นเด้
ถอดเนี่ย
เด้ล่ะนี่
หมักเดืองด่างก็เอาไม้ใหญ่ๆเดิง
ขาหัวมันเลยฮะ
แต่ได้อันเราออกไปน่ะ
เอ้ยได้สองอันอยู่
เดี๋ยวจะพี่สามมัน ออกแล้วนะ ค่อยดีกันอีกสามสี่อันพุ่น คือสิบ่พอคือสิพอเนาะ
เหนียวมันพอ
มันจะขึ้นไป
นี่แหละ
ตอกเลย
ม่วนเริ่มเมื่อยมานานนี่แหละ หึ
หวาน
ม่วนบ่เมื่อยบ่
ป้าเห็นสิม่วนนั่นล่ะเอ้ยป้าเมื่อย
ป้าว่าบ่ม่วนเมื่อยซะ
ป้าป้าเห็นงานเลย
เสียงเลยล่ะ
มื้ออื่นนี่หยุดมื้ออื่นนี่ได้พักผ่อน
เปลี่ยนกันนะบ่
มื้ออื่นพักผ่อนเฮ้ยมื้ออื่นพักผ่อน
โอ้ยสาธุ
พักผ่อนจ้าพรุ่งนี้วันพระ
ทำไปจะราคาก็เหมือนเดิม
ตอนนั้นยังมาจมมาเห็นงานซ่า เห็นงานซ่าก็ได้ก็เบิ่งนี่พอสิได้แต่ละอย่าง เอามาเคาะปกปุกปิกปิก นี่เพื่อจะเลือกแต่ละชิ้น ต้องเบิ่งก่อนงานน่ะจะเพิ่งให้
อืม อืม
เฮ้ยอะไรอย่าง
ว่า ขั้นหูดาบหูดังเลยแหละ เอาเมื่อ เอาเมื่อฮอดบ้านเลยฮุบไม้
เอาเมื่อยนะ คิดว่าบุยประโยชน์ดีกว่า ว่า
คนว่าจะเมื่อเห็ดหยังแล้ว แปลว่าห้วย
นั่นดิ พูดแหละ
จะไปทิมได้จะเมื่อเห็ดนิ้ววะเห็ดนิ้วนั่นนิ้วนี่ มันมือต่อมามานั่งขีด อ้าว
ไม่แน่กูก็ต้องมีเนาะ
ไม่แน่อันนี้ตะวะมันพอดีอยู่ว่ะมันละงาม
เป็นเส้นอย่างดีเป็นริ้วอย่างดีเนาะ
ป้าแก้มขึ้นเหนียวแท้ อือ
ไอ้จู่ทีมเสียของก็ดูแล้ว
มา
ไม่ริ้วอย่างดีก็เป็นริ้วเตียงนั่งเล่นก็ได้
เออเฮาแล้ว
แก้วมันอยู่ตรงกลางหัวเฮานี่ มันอยู่กลางหัวเฮานี่เราเล่นนะ
ลูกใหญ่ลูกใหญ่นี่สิพากันมาอยู่หน้าดอกกระพัว นะเฮ้ย
No no no
อืม
ท่านบ่ตายจากกันก่อน <laughs>
อยากจะพาเลยเนาะ
เจ้าอย่าเพิ่งตายจากข่อยเด้อ
เอามีแต่ลูกแต่ไผ่
ข่อยสิขอบอกไว้ก่อนเจ้าน่ะอย่าเพิ่งตายก่อนข่อย
เคยใจก่อนแล้ว
ข่อยนะบ่ตายง่าย
ได้ยังไง
โอ้ย
ๆข่อยนะมันคนตายยาก
เออ
คนเว้านั่นนี่แหละ
ก็นั้นตาย เห็น หมอก็ยังหาวินิจฉัยบ่พออยู่ดิ
เห็นมั้ง
เป็นอย่าง
<laughs> โอ้บ่แม่นระยะสุดท้ายแล้วครับตัวบ่เฮ้ย
ระยะสุดท้ายหันปึงปังปึงปัง
อู้เห็นเวียมีแต่จมเมื่อย
ฮอดบ่ฮอด
เมื่อยเมื่อย
โอ้บ่เมื่อยได้แล้วมันฮ้อนยังว่าตากแดดแล้วมันฮ้อนแล้วมันเมื่อยไว้
เจ้าอยากเจ้าอยากมาอยู่อยู่บ่สะเฮ้ยหน้านี่
แล้วคนนั้น อายุมากเลยเนาะฮะ
โอ้ย อยากมาอยู่อยู่สนานี่
ผมอยู่แล้วขอยมาปลูกฟางเลี้ยง นะเกษตรกรเกษตรกรรม
<laughs> ได้ละ
นี่
ป้าป้าสิมาอยู่
สระนี่ก็มีแล้วก็สิปล่อยปลาเลี้ยง
บอกนะอย่าอยากมา อย่าอยากอาบน้ำ
ปิดคลิปก่อนพี่น้อง เราชมคลิปหน้าเด
กุ้งหอยปูป้ลารับรองว่าเต็ม
อ